โอ้โห จ๊ะเอ๋ อิ่มแล้วเหรอครับ ออกไปอีกแล้ว ดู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 จะออกไปอีกแล้วนั่นน่ะ สวัสดีค่ะ ตามติดชีวิตมิ่งกันต่อค่ะ คุณแม่เรียกหลายรอบแล้วไม่ยอมเข้าบ้านเลยนะ ตัวแสบ เมื่อไหร่หนูจะไปนอนเนี่ย มิ่ง ง่วงหรือยัง ให้ดูสายตาหน่อยเร็วๆ อาลาง่วงไปครับ ง่วงกลับไปนอนเด้อครับเด้อ คุณแม่เรียกหลายทีแล้ว เจ้าลูกก็เล่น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  ดูซึมซึมแล้วเนี่ย เฮ้ย ดูว่าเขาจะไป เขาจะไปไหน ตามติดชีวิตมิ่ง ยังไม่เหนื่อยล่ะครับ ถ้ายังไม่เหนื่อยถ้ายังไม่ไปนอนอ่ะ ก็ขออนุญาตนะครับ อู้ เป็นอะไร อ๋อ โมโห อืม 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 ไปละไปสำรวจละไปละ ไปไหนครับ โอ้ ไปไหนเนาะ เข้าบ้านไป เข้าไปนอนได้แล้วไปมิ่งไป
ต้องให้ต้องสั่งเขาทำพิเศษนะเนี่ยไม่ได้นะเนี่ย ครับ ครับผมครับเดี๋ยวจะลองดูอีกทีหนึงครับ ตอนแรกว่าจะซื้อตุ๊กตาเล็กๆโอ้ไม่เอาเงินหมื่นมันเกินไป
หนูจะทำอะไรมิ่ง ลาสิเฮ็ดหยังลูก
พอมันโตขึ้นครับ
อะไรอย่าขึ้นคันนี้ติ
ครับใช่ครับใช่ใช่
คันนี้มันไม่มีคอก ตัวมิ่งขึ้นไปแล้วตกใจกระโดดลงมาเดี๋ยวเอาไม่ไม่อยู่ อันตราย พ่อเปาอุตส่าห์ไปขับรถ
ใช่
พี่ดาวมาให้อ่ะ แล้วหนูทำไมไม่ขึ้นอะไรคือบ่ขึ้น
<laughs> ช่วงนี้กำลังจำด้วยใช่ไหม ครับครับเดี๋ยวเราเราจะลองศึกษามันดู นะ
ถอยถอย ไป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 เข้าบ้านไป
ก็จะลองคิดกันดูก่อน
ไอ้บิแช่ง <laughs> มิ่ง
ตัวนี้กินอาหารไม่เก่ง อืมขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมาก ชาวช้างเป็นตัวแทนชาวช้างขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ไป ง่วงก็ไปนอนไป ไปซะไปซะ ไปซะไปนอนเด้อ ไปหาแม่เด้อไปกินนมก่อนไป บ่เข่าอีกแล้วบ่เข่าคอกอีกแล้ว สิไปทางไหน
คุณตาคุณตาก็
<laughs> หมดสภาพแล้วลูกช้าง
ก็ด้วยนะ คนเหมือนกัน
เหมือน ทั้งเหนื่อยทั้งง่วง
ก็เลยขออนุญาต
หิว
ศึกษา
อะไรหิวไปนอนไปลูกไป ไปมิ่งไปไป ไปหาแม่ไป มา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 เร็ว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  มิ่งมิ่ง
ครับลองเดี๋ยวลองคิดกันอยู่ครับ
มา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  มิ่งเอ้ย ไปกินนี่ยังใบหญ้าแห้งนั่น เอาตามเขาไป ดูซิว่าเขาจะไปทางไหนเขาจะไป ไปทางใดเนาะเจ้าเอ้ย เห็นไหมนุ่น อยากไปเที่ยวก็ต้องไป ฝึกไปหัดขึ้นรถก่อน ขึ้นเป็นไหม ขึ้นรถเก่งแล้วก็จะพาไป ไปไปหาแม่หาแม่ไปกินนมกินนมไปไปกินนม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 ไปไป ไปกินนมเด้อลูกเด้อไปเข้าไปบ้านไปเข้าคอกไป มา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  หยุดหยุด เด้อมาเด้อมาเด้อ มามามา เห็นหญ้าไม่ได้ จะมุดเข้าอย่างเดียวเลยคิดว่าเป็นป่าหญ้าเหรอลูก ถอย ถอยถอย อืมเห็นไหม แม่เรียกละไป แม่บอกว่าเขาไปกินนมไปนอน จะไปไหมดูดูที่ดูที่ ดูเขาจะไปไหม เออ เออเข้าบ้านจริงๆด้วยเออ ไป คือหูคว่ำแต่ว่า โอ้ย หนีแม่ไปเล่นตั้งนานเลยนะลูกนะ ถ้าไม่หิวก็ไม่กลับ แม่เรียกตั้งหลายที ลูกกะเซยตุ๋ยบ่ได้ยินแม่เอิญ นี่ เอากินลูกกินกิน <laughs> กินนมอิ่มแล้วก็จะหลับก็จะนอนแล้วนะครับมิ่งจะพักผ่อนแล้วนะครับ ดูท่ากินนมไหมเนี่ย เอ้ย ฟินฟินฟิน เด็กน้อยติดเล่นเนาะ ถ้าไม่หิวถ้าไม่ง่วง ก็ไม่กลับสักทีเหมือนกันเลยนี่ เหมือนมิ่งเลยนี่ โอ้โห จ๊ะเอ๋ อิ่มแล้วล่ะครับ ออกไปอีกแล้ว ดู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 จะออกไปอีกแล้วนั่นล่ะ ออกไปเล่นอีกก่อนเด้อแม่เด้อออกไปเล่นอีกก่อน ลาอิ่มแล้ว
เป็นลำโพงในตัวเหรอบลูทูธเหรอ
ไปเพิ่มพลังมาล่ะครับ อาลาจีออกมาแล่นเล่นก่อน
ไม่รู้ผมจะผมที่
มันจะไป ไหนต่อเนี่ยเอ้า
ครับครับนี่ผมบอกครับผม
ดู ต้นไม้หายแล้วนี่
ไวทู
โอ้ ตัดทิมละต้นไม้นี่
คุณไม่อยู่ที่นี่เหรอ
ตัดของอาลาออกเฮ็ดหยังตา ต้นไม้อาลาเรียนไหม
ไม่ใช่หมดเลยเนาะ
ง่วงแต่ไม่ยอมนอนเนาะ โอ้เด็กน้อยนี่ ดูสิเนี่ยดูสิเนี่ย จะไปไหนต่อครับ ไปนอนวะ ไปนอนวะ ตาปือแล้วนั่นน่ะ โอ้อยากใส่ละบ่ อยากใส่ละเข้าบ้านเลยไป ออกจากกัน มองนึงกับไปบองนึงอีกแล้วพุ่น
รถไหนครับได้
เปก็ต้องแก้ออกแก้มัดออกข้างหนึ่ง เอามาเก็บเลยไม่งั้นมิ่ง วิ่งชนเลยได้นี่
ครับ
อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์ค่ะ เป็นกำลังใจให้พายน้อยมิ่งมงคลพังหางดีแล้วก็ปอตามติดชีวิตช้างด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ